แฉธุรกิจ ซื้อทรัพย์ติดจำนอง อี พี สอง ออกล่าเหยื่อคนที่ทำธุรกิจซื้อทรัพย์โดยการจำนองติดไป ลงทุนน้อยๆ แล้วก็หาช่องว่างในการขู่เข็นรีดไถหลอกลวงเอาเงินจากพวกคุณนะเขาจะมีวิธีการออกล่าเหยื่อหลายวิธี วิธีแรกก็คือการส่งจดหมายร่อนเลย โดยเขาจะไปตรวจดูจากเว็บไซต์กรมบังคับคดีว่าทรัพย์รายการไหนที่อยู่ในเกณฑ์ตามที่ผมพูดไปแล้วใน อี พี แรก จากนั้นเขาก็จะมีหนังสือส่งไปถึงเจ้าของบ้านหรือเจ้าของทรัพย์ อ้างว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้จะให้คำปรึกษาแบบฟรีไม่คิดเงิน แล้วมันส่งมาทำไมวะ ก็จะส่งไปทั้งคนที่มีทรัพย์ประเภทขายแบบจำนองติดไป และก็ทั้งปลอดภาระผูกพันปลอดการจำนองด้วยเพื่อฟุก แต่สุดท้ายเสียเงินแน่นอน วิธีที่สองก็คือการไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะบ้านฟ้า อ้างว่าใครมีที่ดินใครมีบ้านถูกยึดจะไปซื้อให้แล้วไปผ่อนกับเขา แต่ถ้าถามว่าคนที่เขาทำธุรกิจแบบนี้ที่มีการไปซื้อทรัพย์ให้ลูกหนี้แล้วก็ไปผ่อนกับเขาจริงๆมีไหม มันก็พอจะมีอยู่ แต่น้อยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกประเภทนี้แหละ ผมไม่ได้ว่าทุกคนที่ไปโพสต์หรือว่าไปคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นมิจฉาชีพ หรือหากินแบบนี้ คนดีๆก็อาจจะมีอยู่ แต่น้อย และที่น่ากลัวคนพวกนี้ไม่สน ไปประมูลก่อนเจรจาทีหลัง ถ้าเจอพวกอย่างหลังเนี่ยลำบากใจหน่อยนะครับ ดังนั้นท่านใดที่ถูกยึดที่ดินถูกยึดบ้านต้องเร่งหาที่ปรึกษา อย่าประมาทอย่าชะล่าใจว่าจะไม่มีใครประมูลบ้านประมูลที่ดินของคุณไป ผมรับปรึกษาส่วนตัวและรับวางแผนแก้ไขปัญหากรณีที่ถูกยึดทรัพย์ ปรึกษาเบื้องต้นผมไม่คิดค่าวิชาชีพหรอกนะครับ แต่ถ้างานนั้นมันมีความยุ่งยากซับซ้อนจะต้องวางแผนช่วยเหลือกันไปยาวๆ อย่างนั้นค่อยว่ากัน เอาตามเหมาะสม ผมไม่ได้รวยเพราะงานด้านการให้คำปรึกษาหรอกนะครับ